เอาละกล้าหลังจากที่เราไปดูโรงแรมที่อยู่ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแล้วนะฮะ
เหนื่อยเลยเมื่อเช้า
อีกหนึ่งตัวเลือกครับเป็นโรงแรมที่อยู่กลางใจเมืองเชียงใหม่เลยอยู่ในนิมมานนี่เองโรงแรมนี้มีชื่อว่านิมมานไหมนิมมานไหมนิมมานนะป่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ โอเค นิมมันไหม
ค่ะนิมมานไหม
นิมมันไหมดีไซน์โฮเทล
นิมมานไหมดีไซน์โฮเทลแล้วเราอยู่
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
กับคุณชิวนะครับนี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ชื่อโรงแรมก่อนเลยดีกว่า
คือ
ทำไมต้องนิมมานไหมนิมมานไหม
คือต้องการให้เป็นคำถามเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะก็จะมีสองความหมายถ้าเกิดเป็นนิมมานไหมเนี่ยนะคะก็คือมาจากคือคือรวบรวมความเป็นตัวตนของทางท่านผู้บริหารของเรานะคะที่อยู่ในยุคร่วมสมัยแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ชาวชาวเชียงใหม่นะคะเขาจะติดปากกันย่านนิมมานเขาก็จะพูดถึงว่าไปนิมมานไหมนิมมานไหมใช่ค่ะแล้วผสมผสานกับทางครอบครัวของทางท่านผู้บริหารนะคะที่ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับด้านผ้าไหมนะคะมาเป็น
อ๋อ ครับ อ๋
เวลาอัน
อ๋อมันเลย
อ
ยาวนาน
ที่มา
นิมมานไหมก็คือ
ใช่ค่ะ
ไหม
ทำไหมมาก่อนกับคำติดปากเวลาเรามาเชียงใหม่จะไปนอนไหนนอนนิมมานไหมล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
นอนอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือคนเชียงใหม่ก็ตามไปนิมมานไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
ก็เป็นอะไรที่จำง่ายและเข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
ได้แล้วคอนเซปต์ล่ะครับดีไซน์การตกแต่ง
อืม คอนเซ็ปต์ของโรงแรมดีไซน์เป็นไงบ้างครับ
ดีไซน์การตกแต่งของเราก็จะเน้นความเป็นดีไซน์นะคะเริ่มจากตัวตึกด้านนอกค่ะทางด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกับรังไหมนะคะซึ่งค่ะเป็นรังไหม
ครับ ครับ ก็ผูกเรื่องอีกอ่าโอเค
ค่ะเป็นสาวไหมออกมาถ้าเป็นด้านหน้าตัวตึกอาคารเนี่ยก็จะคือเป็นการถักทอเป็นถักทอ
ครับ
อืม
เป็นตัวกระจกด้านหน้าค่ะจนไปจบที่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะก็จะเป็นคือผ้าไหมที่ทอเสร็จแล้วค่ะพอเข้ามาด้านในใช่ไหมคะเราก็จะเหมือนกับเป็นเรื่องราวค่ะของเราจะเป็นเหมือนกับ
อ๋อ อืม ครับ
Silk Road ค่ะที่ถือหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเส้นทางสายไหมนะคะ
เส้นทางสายไหมเออ
ใช่เราจะได้ยกประเทศอะค่ะหกประเทศที่โด่งดังในเรื่องผ้าไหมนะคะ
อ้าวเหรอ
ใช่กับเจ็ดรูปแบบมาไว้ในโรงแรมของเรา
ครับ
โอ้เขามีคอนเซปต์เอ
ใช่ค่ะเริ่มตั้งแต่ชั้นสองค่ะที่เป็น
อ
cocoon นะคะ Silk Cocoon คือรังไหมค่ะ
รังไหม
ใช่
อ่
ครับ
ถ้าเข้าไปในห้องค่ะคือจะได้สัมผัสบรรยากาศที่เป็นรูปรังไหม
า ครับ
คือนอน
อุ้ยอยากอยากดูเหมือนกันเนอะเออเออเออ
นอนแล้วจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่ในรังไหมเลย
ฮะ
ชั้นที่สามค่ะก็จะเป็นวินเทจยุโรปค่ะ
วินเทจ
อืม
ค่ะก็คือจะมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปของประเทศยุโรปเป็น
ยุโรปนะครับอืม
ครับ
สไตล์ค่ะเข้าไปก็จะรู้สึกถึงถึงเป็นความเป็นของ
ครับ
หรูๆหน่อย
ยุโรปหรูๆใช่ค่ะ
อืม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 
อืม
พอขึ้นไปชั้นสี่จะเป็น Gold China ค่ะ
อ่
ครับ
คือจะให้สัมผัสถึงถึงบรรยากาศของความเป็นความยิ่งใหญ่
าจีนจีนนะอืม
ครับ
ของความเป็นจักรพรรดิจีน
อือหื
อื
ค่ะ
ม
ใช่
ออลังการมากครับ
ใช่เข้าไปนอนก็จะรู้สึกถึงความรู้สึกแบบนั้นค่ะ
ก็ต้องแดงๆอย่างนี้เลยครับหรู
อันนี้มีอันนี้ก็มีชั้นเดียวใช่ป่ะ
แดงๆใช่
ๆใช่ไหม
ก็มีชั้นเดียวถูกต้องค่ะ
นั่นไงเห็นไหม
<laughs> ชั้นห้าก็จะเป็น Jewel Morocco ค่ะ
อือหื
โมร็อกโก
ใช่
อ
โอ้โห
ใช่ก็คือจะจะมีกลิ่นอายของคล้ายๆกับเออความเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ไอ้เนี่ย ครับ
อ่า
ค่ะถ้าเกิดสัมผัสถึงผนังคือเราจะทำเป็นผนังไม่เรียบนะคะก็คือจะเหมือนกับเป็นหาดทราย
ครับ
โอ้โห
ค่ะสีฟ้าก็จะเหมือนกับเป็นเหมือนทะเล
เขาคิดเขาคิด ทะเล
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ครับ
โอ้โหแบบคิดนะเนี่ยคิดนะเนี่ย
โอ้
พอขึ้นมาชั้นที่หกค่ะก็จะเป็น
อัน หกอืม
Zen Japan ค่ะ
อ้าวเฮ้ยเปรี้ยวนะ
อ๋อครบเลย
เออเออ
ค่ะเซนเจแปนนี่คือคือเราจะคล้ายๆกับว่า
ครบพอสมควร
จะมีเหมือนนิกายเซนนะคะที่เขานิสัยของเขาอะค่ะจะเป็น
ครับ น้อยน้อย
รักสงบ
รักสงบใช่รักสงบ
มินิมอลมินิมอลอ่า
Enjoy Silence พี่แบบ
อ่าอ่า
ใช่
ฟังเสียงน้ำแล้วแบบ
ค่ะ
อ่า
รักสงบ
ฟิน
ในห้องฟินเลยเหรอ
ความเรียบง่าย
ฟิน
ในห้องจะมีเสียงแตกแตกแตก
ไม่มีค่ะจะเป็นเงียบสงบ
แตก แตกอ๋อไม่มีเงียบเลยเงียบ
เงียบสงบเรียบง่าย
เห็นแล้วเห็นแล้วจะมีแบบเหมือนเป็นระเบียงไม้ออกไปนั่งแบบเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะจะเป็นแนวนั้น
อ๋ออ๋อ
แน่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 
เลย ค่ะ
โอเคชั้น
ครับ นี่คือชั้นหก
ต่อไปครับ
ชั้นเจ็ดค่ะจะเป็น Tribe ล้านนาค่ะ
เป็นไทยๆแล้วเนอะอ่า
ใช่ ใช่ก็คือจะผสมผสานระหว่างเอ่อชาวเขาของวัฒนธรรมทางภาคเหนือ
อืม
กับวัฒนธรรมของ ยุคร่วมสมัยนะคะเอามาผสมสานกันก็จะออกมาเป็นแนวล้านนาค่ะ
ครับ อืมโอ้โห
อืม
อืม
ฟังแต่ละแนวแล้ว แม่
โซน
ที่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
ที่นี่เปิดมาตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะจะเป็นแบบ soft opening ตอนนั้นใช่ค่ะ
ปีนี้เองเลยเหรอปีสองพันสิบสองเหรอโอ้
เปิดใหม่
ใช่
เปิดไม่นาน
เลย
ใช่
เออเออ
ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เรา
เออ
ไม่กี่เดือนเอง
เปิดแบบเต็มรูปแบบแล้ว
เปิดเต็มรูปแบบเลย
ใช่
ใช่
แพงไหม
ครบแล้ว ค่ะไม่แพงค่ะไม่แพงเลยค่ะ
ไม่แพงไหมเออมีโปรโมชั่นไหมครับช่วงนี้
โปรโมชั่นก็มีมีคือจะมีเรื่อยๆค่ะ
มีเรื่อยๆก็ติดตามข่าวสารได้ทาง
มีเรื่อยๆ ใช่
นิมมานไหม
นิมมานไหม
นิมมานไหมมี
ค่ะ
ต้องนิมมานไหมพี่
เว็บไซต์ไหมเอานิมมานไหม
เพราะว่าเขาเป็นไหมไง
อ่า
เออเป็น Silk Road
เว็บไซต์มีไหม
เว็บไซต์
คือ
เว็บไซต์
มีค่ะก็ ดับเบิลยู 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 ดอท นิมมานไหมโฮเทล ดอท คอม
อ่าไปดูห้องแล้วกันห้องหลากหลายดี
ได้
ค่ะ
ไป
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูห้องเริ่มจากโคคูนเลยก็ได้ค่ะ
โอเคไป โอ้ยเข้ามาในนี้แล้วบรรยากาศดีดีครับคุณชิวนี่เป็นห้องสไตล์ไหนครับนี่
ค่ะ ค่ะนี้เป็นห้อง Silk Cocoon ค่ะที่เราบอกไว้ตอนแรกว่าเป็นรังไหมนะคะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เออบรรยากาศตอนนอนบนเตียงนี่เนาะก็เหมือนกับว่าเราอยู่ใน
อยู่ในรังไหม
อ้อมกอดของรังไหมอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะก็จะรู้สึกอบอุ่น
สีที่ใช้บรรยากาศที่ตกแต่งในห้องเนี่ยรู้สึกอบอุ่นจริงๆด้วย
อารมณ์เหมือนนอนอยู่ใต้ต้นไม้หรือว่าอะไรสักอย่างพี่มาก
ใช่
นอนอยู่ในรังไหม
เออรังใหม่เลยไงก็เหมือนอารมณ์อารมณ์อารมณ์คล้ายๆตัวนอนอยู่
เราตอนนี้เราตอนนี้เรากำลังเป็นตัวหนอนที่กำลังจะเติบโตเบ่งบานเป็นผีเสื้อที่สวยงามใช่ไหม
ตัวหนอน
ช่าง
อารมณ์นี้เลยนะ
ค่ะ
จินตนาการ
เออแล้วแบบนี้มีกี่ห้องครับ
แบบนี้มีสามห้องค่ะสำหรับชั้นนี้คือชั้นนี้จะมีแค่สามห้องชั้นอื่นก็จะมีแปดห้องค่ะ
ครับ อืม
อ๋อแต่ว่าชั้นชั้นต่อไปที่เป็นสไตล์นี้ก็จะมีแบบนี้อีกแปดห้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปที่เป็นสไตล์อื่นก็จะมีอย่างแค่แปดห้องเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ไม่เยอะนะก็เป็นโรงแรม design hotel เล็กๆกลางใจเมือง
ก็คือเวลามานี่ก็คือเลือกได้เลยว่าอยากพักที่ไหนอยากพักแบบไหนก็จะมีแบบให้ดูก่อนเลยว่าหนึ่งสองสามสี่
เลือกได้เลยว่าอยากพักแบบไหนใช่เพราะว่า ใช่ใช่ ค่ะ
เข้ามาในนี้นี่คือ
ห้อง
เมฆขลาไหมนะครับ
ค่ะใช่ค่ะก็คือจะให้ความรู้สึกเหมือนนอนอยู่ในดินแดงสูงสวรรค์ในวรรณคดีค่ะสำหรับ
ครับ อย่างแรกเลยพี่
สำหรับห้องนี้
ครับ
ได้กลิ่นอะไรวะ ใช่ไหม
กลิ่นมะลิ
กลิ่นความเป็นไทยๆใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ช่อฟ้าใบละกานะ
<laughs> ค่ะตรงนั้นเราจะเพ้นท์เป็นลายเมขลาค่ะ
นะ
อืม
อ๋อ
เพื่อให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในสวงสวรรค์จริง
ครับแล้วก็คือใช้สีขาวทั้งเกือบทั้งหมดเลยผสมกับ
ๆใช่ค่ะ
ความเป็น
สีทอง
ใช่
ไทยอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
นี่ศิลปะโอ้โหแล้วนี่เป็นเมขลาโรยดอกไม้สีทอง ลงมานอนแล้วเราก็จะ อาบไปด้วยแสงทอง เป็นไงครับกล้าหมดแรงกันเลยทีเดียวเหรอครับแหมวันนี้พา ชมโรงแรมนะครับสองแบบสองสไตล์ด้วยกันนะครับแบบที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติกับแบบที่อยู่ในเมืองเลือกได้หรือยังว่าจะอยู่แบบไหน
ผมว่าทั้งสองอย่างมีเสน่ห์ครับงั้นเราพักสองอย่างเลยได้ไหมพี่
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าน้องกล้าเนี่ย
เรียกผมมาใช้งานหนักขนาดนี้เนี่ยที่นี่ขอพลันช์วิลล่าเลยได้ไหม
<laughs>
<laughs> แล้วไปต่อที่นู่นเลยสองที่พี่
สำหรับน้องกล้าไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่ากล้ายังอยู่กับเราต่อ
ครับ ครับ
อีกนานครับอีกนานครับเพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมและน้องกล้านะครับ
อืม ครับ
ไปหาที่กินอร่อยๆอ่า
อ่าเรามีที่พักแล้วเราจะเริ่มตะลุยเที่ยวแล้ว
เรามีที่พักแล้ว เริ่มกินเอาแบบให้ครบทุกอย่างเลยเครื่องดื่มของหวานของคาวทุกอย่างครบครันเลยนะครับ
ใช่ไหมครับ ครับ ฮะ
ในวันเดียวที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักในกลางเมืองเชียงใหม่แห่งนี้เนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
ทีซีก้ายังอยู่กับเรานะครับคุณผู้ชมและกลับมาพบกับรายการคลิกไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision เจ็ดสิบสามแห่งนี้ครับวันนี้เราสองคน
เจ็ดสิบสามแห่งนี้
ลาก่อนนะเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พูดผิดพูดถูก
อ๋อนอนตายเลยได้ไหมพี่
เหนื่อยไถหน้าเหนื่อยเห็นหรือยังว่ากระดูกสันหลังของชาติเขาทำงานเหนื่อยขนาดไหน
เออจะบอกว่าเหนื่อยแต่ไม่ยาก
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะเราทานข้าวอย่าทิ้งๆขว้างๆ